สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านอยู่กับผมช่างเอ๋ลำพูนนะครับ ช่วงนี้ก็มีเวลาซ่อมเฉพาะกลางคืนนะครับ วันนี้ก็มาต่องานซ่อม หลังจากที่ตรวจเช็ค เรียบร้อยแล้วนะครับกับอินเวอร์เตอร์ TBE สี่พัน วัตต์นะครับ รุ่นนี้ใช้ แรงดัน ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ จากการตรวจเช็คเบื้องต้นภาคคอนเวอร์เตอร์นะครับ แปลงไฟจาก ยี่สิบสี่ โวลต์เป็น สี่ร้อยห้าสิบ โวลต์ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ รวมไปถึงไดโอด ultra fast นะครับทำงานปกติ เวลา ยังไม่ได้แกะ ไอ จี บี ที ออกนะครับ แล้วก็ตัวไดออก เราจ่ายไฟเข้าไปนะครับ มันมีเสียงหวีดนะครับ ค้างตลอดเวลานะครับ ก็เวลาที่ตรวจเช็คแล้ว เจอว่า ไอ จี บี ที เสียอยู่ สอง ตัว ถอด ไอ จี บี ที ออก ก็สามารถเปิดเครื่องได้ มีไฟ สี่ร้อยห้า โวลต์นะครับ สี่ร้อยห้าสิบ โวลต์ จุดนี้แล้วนะครับ หลังจากที่ตรวจเช็คขั้นต่อไปนะครับ ก็จะมีตัวไดนะครับ บอร์ดไดตัวนี้ มี ไอ ซี ได ตัวด้านขวานะครับ เสียอยู่ตัวหนึ่งครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยน ไอ ซี ได แล้วก็มีตัว R นะครับ อาร์ สิบ โอห์ม ที่เป็น R ขาเกตนะครับ ของ ไอ จี บี ที ที่ ติดมากับเครื่องนะครับ นี่เป็นยี่ห้อนี้เลยนะครับ มีดีอยู่สองตัวและเสียอยู่สองตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ ทำการเจาะรูนะครับ เจาะรู ให้ ให้ยึดน็อต ระหว่าง ไอ จี บี ที และซิงค์โดยตรงนะครับ แต่ละตัวไปเลยนะครับ เนื่องจาก ที่ตรวจสอบเบื้องต้นนั้น มี เห็นว่า มีการระบายความร้อนแค่ครึ่งตัวนะครับ เห็นไหมครับ เพราะว่าหลักการ ที่ยึด ไอ จี บี ที ของอินเวอร์เตอร์รุ่นนี้นะครับ จะ ยึดแบบนี้นะครับ แบบนี้นี่ โดยการใช้น็อตตัวเดียว ยึด แล้ว ใช้แรงกด ทั้งสองด้านนะครับ กด ไอ จี บี ที ไว้ให้แนบกับซิงค์ แต่เท่าที่ดูแล้วนะครับ เหล็กชุดนี้นะครับ มันมีการแอน ก็ทำให้ ไอ จี บี ที ไม่แนบกับซิงค์นะครับ ทำให้เอียงอยู่นิดหน่อยนะครับ นี่นะครับ ถ้าแนบ แนบก็จะแนบ ถ้าแนบก็จะแนบแบบนี้นะครับ ถ้าเวลาแรงกดมันอยู่ด้านข้าง ไอ จี บี ที นะครับ มันก็จะเอียงแบบนี้นะครับ ทำให้การระบายความร้อนไม่ดี อาจเป็นสาเหตุให้ ไอ จี บี ที หรือว่า มอสเฟต นะครับ เสียได้นะครับ เนื่องจากมันระบายความร้อน ให้ตัวมันไม่ทันนะครับ เดี๋ยวขั้นต่อไปนะครับ อย่างที่บอกเดี๋ยวผมจะเปลี่ยน ไอ ซี ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตรวจเช็คตัว R ขาเกตทั้ง สี่ ตัว แล้วก็เปลี่ยน ไอ จี บี ที นะครับ เป็นเบอร์ที่ตัวสูงนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่า อินเวอร์เตอร์ตัวนี้ วัตต์สูงนะครับ ค่อนข้างที่จะสูงเลยทีเดียวนะครับ ใช้ไฟที่จุดนี้ สี่ร้อยห้าสิบ โวลต์ up นะครับ สี่พัน วัตต์ นะครับ เดี๋ยวขอเปลี่ยนก่อน ตอนนี้ก็เปลี่ยน ไอ ซี ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ เสียอยู่ตัวเดียวนะครับ มาวัดสัญญาณนะครับ ด้าน Input นะครับ ด้าน Input จะเป็นขา นี้นะครับ ขาที่สาม นี่นะครับ ด้านโลนะครับ แล้วก็ขา ห้านะครับ นี่ ด้าน Input มาแล้วนะครับ ด้าน Output นะครับ นี่ ด้าน Output ตรงนี้นะครับ นี้เป็น ไอ ซี ตัว High นะครับ ขาที่สามเหมือนกัน นี่นะครับ ด้าน Input สาม สี่ ห้า ขาที่ห้านะครับ อีกตัวนะครับ เป็น Output Output ก็จะแรงนิดนึงนะครับ แล้วก็ขานี้นะครับ นี่นะครับ เอาละครับ สัญญาณออกมาครบทุกขาแล้วนะครับ ถ้าด้าน Input สัญญาณไม่มีนะครับ ก็อาจจะแปลว่า ไอ ซี ได้ช็อตนะครับ ไม่ขาดแต่ช็อต แล้วก็อาจจะมี การจ่ายแรงดันที่ผิดพลาดนะครับ ให้กับ ไอ ซี ตัวนี้ หรืออาจจะเป็น ไอ ซี Microcontroller ตัวนี้ เสียได้นะครับ เวลาเอามือจับที่ ไอ ซี ตัวนี้มันจะร้อนนะครับ ก็มีเปลี่ยนนะครับสำหรับ ไอ ซี ตัวนี้ แต่ต้องลงโปรแกรมนะครับ ถ้าไม่ลงโปรแกรมก็ เครื่องไม่สามารถทำได้นะครับ เครื่องไม่สามารถทำงานได้ ตอนนี้ก็ได้เจาะซิงค์นะครับ เพื่อที่จะติดตั้ง ไอ จี บี ที โดยการยึดน็อตแต่ละตัวไปนะครับ จะได้ระบายความร้อนได้ดีกว่าแบบหนีบแบบเดิมนะครับ ตับเกลียวเรียบร้อย นี่นะครับ เปลี่ยน ไอ จี บี ที ใหม่ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ยึดน็อตแต่ละตัวแบบนี้นะครับ มันจะได้ระบายความร้อนลงตัวซิงค์ได้ดีนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการทดสอบด้วยใช้ไฟแรงต่ำนะครับ ใช้ไฟแรงดันต่ำ จ่ายเข้าไปนะครับ เพื่อทดสอบว่ามีคลื่นเพียวไซออกจุด output นี้หรือเปล่านะครับ เป็นจุดปลั๊กเสียบนี้นะครับ ก็ใช้ scope นะครับ วัด สองร้อยยี่สิบ ไปเลยนะครับ แต่จะออกมาเท่าไหร่นั้นก็อยู่ที่แรงดันต้นทางนะครับ จุดไฮโวลต์จุดนี้ จุดนี้เป็นไฟเลี้ยงให้บอร์ด บอร์ดไดนะครับ บอร์ดได เอส พี ดับเบิลยู เอ็ม ก็มาควบคุมขา gate นะครับของ ไอ จี บี ที แต่ละตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ไฟ สิบสี่ โวลต์ ห้า แอมป์นะครับ จ่ายให้บอร์ดไดนะครับ จ่ายเข้าไปนะครับ จุดนี้มีไฟแล้วนะครับ สิบสี่ โวลต์ บอร์ด เอส พี ดับเบิลยู เอ็ม ก็น่าจะทำงานแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะจ่ายไฟเข้าจุดนี้สัก ยี่สิบห้า โวลต์ก่อนนะครับ ดูนะครับ ยี่สิบห้า โวลต์ ห้า แอมป์นะครับ จ่ายเข้ามาแล้วนะครับ ก็มีคลื่น Pure Sine Wave ออกมาเรียบร้อยนะครับ เข้าที่ ยี่สิบห้า โวลต์นะครับ ออกมาที่ สิบหก นะครับ ถ้าเข้า ห้าสิบ ก็ต้องเป็น อ่า สามสิบสอง นะครับ ห้าสิบ โวลต์ อันนี้สูงสุดแล้วนะครับ อ่า เป็น สามสิบสี่ นะครับ ถือว่าใกล้เคียงนะครับ แบบนี้ก็ถือว่าเครื่องตัวนี้นะครับ สามารถทำงานได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการล้างปริ้นนะครับ ล้างปริ้น ล้างน้ำยาอะไรออกนะครับ ก็จะทำการทดสอบแบบปกตินะครับ จ่ายไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์เข้าไป ก็ต้องมีไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ออกจุดนี้นะครับ ก็พร้อมที่จะทดสอบแล้วนะครับ สำหรับอินเวอร์เตอร์ สี่พัน วัตต์ตัวนี้นะครับ โดยการจ่ายไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์ ตามที่เครื่องต้องการนะครับ แล้วก็ด้าน output นะครับ ก็จะมีโหลดที่ สามร้อย วัตต์ รวมไปถึงใช้ scope วัดด้าน output นะครับ ด้าน เอ ซี output ว่าเป็นยังไงนะครับ เอาละครับ ผมจะจ่ายไฟเข้าไปนะครับ ที่ ยี่สิบสี่ โวลต์ สิบแปด แอมป์นะครับ ตอนนี้จุดนี้มีไฟแล้วนะครับ เปิดเครื่องนะครับ อ่า เปิดเครื่องนะครับ เครื่องทำงานนะครับ ไฟเขียวขึ้น ขึ้น pure sine wave ออกมาแล้วนะครับ ที่ สองร้อยสิบสอง โวลต์นะครับ หลอดไฟสว่างนะครับ เป็นโหลดตัวนี้นะครับ นี่ต่อมาเข้าสวิตช์นะครับ แล้วก็เป็นหลอดไฟนะครับ ตอนนี้หลอด ห้าร้อย วัตต์ของผมขาดไปแล้วนะครับ เดี๋ยวหาตัวใหม่มาเปลี่ยนนะครับ แล้วก็กินแรงดัน ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ แล้วก็กินกระแสที่ สิบสี่ แอมป์นะครับ ที่ สามร้อย วัตต์นะครับ จ่ายโหลดด้าน output นะครับ สามร้อย ห้าสิบ วัตต์ กินกระแสด้าน ดี ซี สิบสี่ กว่าแอมป์นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับในการซ่อมอินเวอร์เตอร์ TBE สี่พัน วัตต์ตัวนี้นะครับ ราคาซ่อมก็อยู่ประมาณพันต้นๆนะครับ อยู่ที่อะไรที่เราเปลี่ยนแล้วก็บวกค่าแรงอีกนิดหน่อยนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับ ช่อง YouTube ช่างเอ๋ลำพูน และช่อง YouTube ดี เจ เอ เอฟ เอ็ม ลำพูน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ